แอน ทองประสมยกให้พระเอกคนนี้เป็นมืออาชีพฉากเลิฟซีน เป็นอีกหนึ่งพระเอกชื่อดังมากฝีมืออย่าง อนันดา เอเวอริงแฮม เราจะเห็นผลงานของเขามากมายหลากหลายด้าน ด้วยความเก่งความเป็นมืออาชีพการแสดงจริงๆทำเอา แอน ทองประสม ดาราสาวคนเก่งถึงกับเอ่ยปากชม ที่เผยว่าไม่เคยเวิร์กช็อปกับใครเรื่องเลิฟซีน วันถ่ายจริงก็ตื่นเต้นแต่โชคดีที่อนันดาเป็นสายโชว์ เป็นนางโชว์เป็นเหมือน choreograph เวลาเลิฟซีนเขาจะเหมือนไถขึ้นไถลง แต่จริงๆมันไม่ได้โดนอะไรเลย แล้วพอกล้องถ่ายเข้ามามันจะเห็นว่าเหมือนโดนมากๆ อันนี้คือความมืออาชีพของเขาที่เราก็งงไปเลย ถ้ามองจริงๆมันดูเหมือนจะโดนเยอะ แต่จริงๆเขาแค่สัมผัสผ่านไป บางจังหวะที่มันจะต้องเห็นก็คือต้องเห็น ความหมายของเราคือไม่ได้โดนทุกจุด แต่พอคนดูเห็นแล้วจะตกใจว่าโอ้โห หวือหวามากจนเราก็ไม่รู้ว่าอันนี้ออกอากาศได้จริงเหรอ เราทำละครและเล่นละครมา30 กว่าปี เราก็ไม่เคยเจอลีลาแบบนี้ถือว่าเป็นการเล่นเลิฟซีนที่หนักที่สุดเลยค่ะ